ดูกันที่สถานการณ์ไฟป่าในสหรัฐอเมริกากันหน่อย เรียกว่า โอ้โห เผาบ้านนะฮะ บ้านหรูๆทั้งนั้นเลย ศูนย์ ศูนย์มูลค่าหลายล้านกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น สิบเอ็ด พฤษภาคมไฟป่า ซึ่งก็ได้รับเชื้อเพลิงมาจากพุ่มไม้หนามที่แห้งมากๆเนี่ย ได้พัดผ่านเมืองลากูน่านิเกลทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนีย ซึ่งก็ได้ทำลายบ้านเรือนไปประมาณ ยี่สิบ หลัง ในขณะที่แผดเผาพื้นที่ประมาณ สองร้อย เอเคอร์ หรือก็คือประมาณ ศูนย์จุดแปด ตารางกิโลเมตร แล้วก็บังคับทำให้ประชาชนต้องอพยพออกมา แม้ว่าไฟป่าในครั้งนี้เรียกว่ามีขนาดเล็กกว่าเมื่อเทียบกับไฟป่าตามแหล่งชนบทอื่นๆในเขตตะวันตก แต่ไฟป่าที่ขนานนามว่า Coastal Fire เนี่ยนะฮะได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วขึ้นไปตามสันเขาสูงชันของชุมชนชานเมือง Orange Country ซึ่งก็เป็นเมืองหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนีย วิดีโอที่มีการเผยแพร่ออกมาบนสื่อสังคมออนไลน์ เผยให้เห็นภาพบ้านมูลค่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐถูกเผาด้วยเปลวเพลิงสีส้ม และควันดำหนาลอยขึ้นบนท้องฟ้าภาพนี้เลยนะฮะ ขณะที่บ้านข้างเคียงนั้นไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่ตามรายงานนะฮะว่าได้เผาไปประมาณ ยี่สิบ หลังเลย ผู้อยู่อาศัยรายหนึ่งทีมเวตันเนี่ยนะฮะก็ได้กล่าวว่ามีบ้านหลายหลังที่ได้รับผลกระทบ และนอกจากนี้เนี่ยยังมีทางออกเพียงแค่ทางเดียว ทำให้การอพยพเนี่ยก็เลยเกิดการจราจรที่คับคั่งในขณะที่ผู้คนพยายามที่จะอพยพกันนั่นเอง ทั้งนี้นะฮะเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ เรียกว่าควันดำนี่ก็ก็ไม่เชิงดำมากก็ควันออกส้มๆหน่อยนะฮะเนี่ยลอยสูงเลยนะฮะนี่ก็คือการจราจรที่ผู้คนพยายามที่จะอพยพกัน ก็รถติดกันขนาดนี้เลยนั่นเอง อ่ะ นี่ก็คือเรื่องของปัญหาไฟป่าในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกานั่นเอง ทีนี้นะ ปิดท้ายวันนี้ของเราพาไปดูกันที่ท้องฟ้าสีส้มกันอีกแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็